Thai herb. Bigger than another this one. โอ้มันตัวใหญ่มาก ถ้าเกิดว่ามีหงอนก็เป็นพญานาคไปเลยอะค่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก
ไปหน้าไปหูไปนิดเดียวนะไปตักแต่หลังอีกครั้งหนึ่งสายชก โอ้สุดยอดออกโอมหัวงู
อำเภอน้ำพองนะคะ
Turn right. In 400 meters, turn left.
หมู่บ้านงูจงอางแห่งประเทศไทย บ้านโคกสง่านะคะ นี่ Good picture. โอ้โหดูนะคะ โอ้สยองเลยค่ะ เห็นแค่ทางเข้า จะมีหลุดออกมาเพ่นพ่านแถวนี้บ้างเปล่าก็ไม่รู้ ถึงแล้วป่ะนะ ไปหลงอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ And you can walk inside over there.
Why don't I drive up there?
I don't know, I'm not sure. Can walk or can walk inside or not?
I'll drive up there.
Yeah, we can. I'm not sure. เดี๋ยวกลับมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห
ระหว่างนี้นะขอเวลาให้นักแสดงของเราเตรียมความพร้อมสักประมาณ10
ทางต่อไปจังหวัดอุดรนะคะ ก็เลยแวะมาเป็นทางผ่านนะคะ ออกจากถนนมิตรภาพก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ ฝรั่งอยู่กลุ่มหนึ่งอันนี้ก็แฟนพี่ธนัทนะคะ ถึงนี่10 โมงพอดีค่ะ เขาก็เปิดทำการแสดงพอดีเลยนะคะ
เวลานะคะ เราจะเข้าสู่ ในโชว์ชุดศิลปะการต่อสู้ระหว่างคนกับงูต่อสู้กันในรอบนี้ค่ะผู้ต่อสู้ของบรมครูงูจงอางของเราท่านอาจารย์หนูนวลเหล็กจะเป็นงูจงอางตัวใหญ่ๆยาวๆกันเลยนะคะ ก้มหน้าเข้าไปหา ต่อยขวาโอ้จงอางชกมาแม่เฉียดหัวไหล่ไปนะอาจารย์คะระวังด้วยค่ะ ชกมาเฉียดหัวไหล่ไปนะอาจารย์หนูนวลเหล็กต่อยขวานะจงอางหาคู่ต่อสู้อยู่ไกลนะแต่หลังจงอางชกมาแม่เฉียดใบหน้าไปหัวไปนิดเดียวอ่ะเอาไปหาแต่หลังแม่จงอางชกมาเฉียดวางขาอาจารย์ต่อยขวาจงอางชกมาเฉียดแขนก้มหน้าไปหาแต่หลังแม่จงอางชกมาแม่เฉียดวางขาไปนิดเดียวอาจารย์หนูนวลเหล็กสับขาหลอกล่อก้มหน้าไปหาต่อยขวาแย่ขาหลอกล่อค่ะจงอางชกมาแม่หมดยกอาจารย์ ค่ะ โชว์ให้ชมนานไม่ได้นะถ้าเผลอถ้าพลาด30 นาทีรักษาไม่ทันเราต้องช่องวัดกันเลยนะเกี่ยวผิดยังครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ ค่ะมวยคู่ต่อไปค่ะ วางคู่ต่อสู้ไว้ที่กลางเวทีนะเดินอ้อมมาข้างหน้าค่ะ คุกเขา ก้มหน้าไปหาโยกเขาหลอกล่อ อาจารย์วิชาเล็กโยกเขาหลอกล่อก้มหน้าเข้าไปหาสบตาคุณผู้ชม อาจารย์วิชาเล็ก โอ้สุดยอดมากเลยนะอันตรายมากเลยนะอาจารย์วิชาเล็กต่อยขวาอาจารย์วิชาเล็ก โอ้สุดยอดมากเลยนะอันตรายมากเลยนะอาจารย์วิชาเล็กต่อยขวาจงชกมาเฉียดหัวไหล่ไปนะอาจารย์วิชาเล็กต่อยขวา วางหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะคุกเข่า โยกเข่าหลอกล่อก้มหน้าเข้าไปหาใช้ใบหน้าหลอกล่อโยกซ้ายโยกขวา ต่อยขวาจงชกมาเฉียดแขนอาจารย์วิชาเล็กแตะหลังขาหลอกล่อนะ อาจารย์วิชาเล็กเดินมากหน้าคู่ต่อสู้คุกเข่าก้มหน้าไปหาโยกเข่าหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งใช้ใบหน้าหลอกล่อโยกซ้ายโยกขวา ต่อยขวาแม่จงชกมาแม่เฉียดหน้าผากนิดเดียวอาจารย์ต่อยขวาอีกครั้งหนึ่งจงชกมาเฉียดแขนขวา จะสู้เบาๆแม่จงชกมาแม่เฉียดหน้าขานิดเดียวอาจารย์วิชาเล็ก ลากหางแตะหลังแม่ หมดยกค่ะ ค่ะการโชว์การแสดงของเราในคู่ต่อไปนะคะเฉียดไปหน้าไปหูไปนิดเดียวนะปานตังแตะหลังอีกครั้งหนึ่งสายชกมาเฉียดแขนนะปานตังต่อยขวาแม่เอาละสายชกมาเฉียดใบหน้าใบหูค่ะระวังด้วยนะ น้องปาน ค่ะ ถิ่นถ้ำงูจงอางใหญ่ สมุนไพรยาดี มากมีคุณธรรมก้าวล้ำแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวในเมืองไทย ไม่สนใจยาเสพติดผูกมิตรกับทุกคนเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมนะคะคำขวัญหมู่บ้านงูของเรานะคะ ค่ะนักแสดงของเราก็ได้พวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะจับหัวงูเชิดขึ้นที่ใบหน้า อ้าปากออกอมหัวงู อมหัวงูเข้าไปในปากกันเลยค่ะ ท่องเที่ยวของ เรานะคะฝั่งทางด้านทิศตะวัน
You want to take a picture?
ตกของอาคารโชว์นะ
No, no one not.
No?
คะก็จะเป็นสวนงูค่ะจะมีงูหลากหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายค่ะก็ขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะ
<laughs> น้องนุ่มนิ่มกัดไหมคะ มีอะไรขายบ้างเอ่ย ถ่ายรูปได้ไหมคะ ถ่ายลง YouTube นะ
ได้ค่ะ
มีอะไรมั่งเอ่ย
สมุนไพรคลายเส้นแก้ปวดค่ะ
อันไหนที่ทาให้คนแก่ปวดหลังปวดเอวอะค่ะ
แบบนี้ค่ะเป็นครีมค่ะ
เป็นครีมเสลดพังพรเหรอคะเสลดพังพรนั้นแก้พิษงูเลยนะ
ค่ะ
พิษอย่างอื่นได้ไหม
แก้ปวด ได้ค่ะพวกตะขาบแมงป่องนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อที่บ้านมีเยอะเลยอินเซต
ทาแก้ปวดค่ะ
อ๋อ ผลิตเองเลยใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
อ๋อเสลดพังพรเหรอคะ
มีเสลดพังพรกับเอาเอ็นออน
อ๋อ กระปุกเท่าไหร่
เป็นกลิ่นตะไคร้หอมกระปุกละ100ค่ะ
เอาเสลดพังพร
ค่ะ แบบน้ำนะคะโทษนะคะมาสาดฟรี
Hey?
สตอง
ถูกตาไหมคะ
What good smell
Smells like fly spray.
right
แก้ปวด
yeah
Fly spray. <laughs>
yeah
อันนี้เป็นแบบ herb ยาดมค่ะ
herb
herb
อ๋อ ยาดม
จ้า
อันนี้เป็นยาดมนะคะ
ยาดมอารมณ์ดีค่ะจ้า
Can you sniff
แก้หวัดไมเกรนค่ะ
Oh good I think herb Thai herb
ไทย herb
Yeah, I know it tastes smells like something, but I can't remember what it was.
มีสองแบบนะคะอันนี้แบบน้ำก็นะคะ herb ผสมตีกันแน่เลย
ใช่ใช่มันตีกัน
โทษนะคะอันนี้ค่ะนี่มันจะตีกันแน่เลยมันไหลกลิ่นค่ะ
<laughs> อืมแต่ว่าอันนี้รู้สึกกลิ่นจะหอมนะ
จ้า
งั้นพี่เอาอันนี้แล้วก็เสลดพังพรนะคะ
ค่ะ
เอาสองอย่าง ร้านนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ร้านพี่ <laughs> เอออันนี้มะกรูดสามราก อันนี้อะไรคะ
เป็นยาดมลูกไม่ได้เอางูทำค่ะ
ไม่ได้เอางูทำหมายความว่าไงคะ
เป็นโลโก้ของหมู่บ้านงูอ่ะอันนี้เป็นไม้หอมลูก
กระปุกเดียวกับอันนั้นหรือเปล่า คนละสูตร
คนละอันว่ะอันนี้
คนละสูตรกระปุกเท่าไหร่อันนี้
35 บาท3 อัน 100ลูกอ่ะ
เอามา3 อัน 100ก็ได้ค่ะเอาหนุนๆกันไป ซื้อแล้วกันนั้นน่ะคนสวยอ่ะให้น้องแคซี่ซื้อ <laughs> โอเค จ้ายินดีค่ะเดี๋ยวแวะมาอีกนะคะ น่ะ she dance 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 lovely girl บ้านงูจงอางนะคะ เนี่ยค่ะ โหรูปปั้นน่ากลัวมากๆเลยนะ แต่สวยค่ะสวยแล้วก็น่าเกรงขามนะคะ โห ลิ้นยาวมาก งูจงอางนะคะ อู้ หางยาวมาก โอ้
เราก็เดินอ้อมไปตามสระ
มันมืด
บนเวทีเหมือนเดิม
ค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนเหรอ ขออนุญาตแล้วนะคะขอหนูไหว้โอ้โห สาธุ พอรู้อยู่ค่ะขอบคุณค่ะ อู้ อยู่ตรงนี้เองนะคะกำลังนอนอยู่ ยุ่งไม่ได้เดี๋ยวพ่นพิษใส่ <laughs> กลัว
Tarantula.
Snake เขาชอบที่จะนอนตอนกลางวัน แล้วก็ตื่นตอนกลางคืนนะคะเพื่อหากิน โอ้นี่ลิง
เอาอาหารมาให้หนู
อ๋อ Don't close it they say หนูนะคะหนูตะเภา
Guinea pig.
ค่ะ
Breed them.
อันนี้น่าจะมีจระเข้คลองนี้มีจระเข้เหรอคะ เห็นก็บอกว่ามีจระเข้อะ Don't feed and put your finger in the cave อู้ใครจะกล้าเข้าใกล้ตัวใหญ่มากเลยนู้นนะคะ กลัวเขาหลุดออกไปข้างนอกแล้วเราไม่เห็นน่ะ น่ากลัว อันนี้เป็นพื้นที่งูนะคะ เขาจะบอกเลยว่าห้ามให้อาหารห้ามเอานิ้วแหย่ Come on โอ้นี่นกอ้าวเขาอยู่ตามลำพังของเขาได้เนาะ
Huh?
Big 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 head เนี่ยนี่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 
Mm.
โอ้
Mm, fast asleep. Mm.
Not sleep. He show the tongue. <laughs> Put the tongue, take the tongue out. What to say?
So,
Take the tongue out.
poke the tongue at you.
Yeah, put the tongue out.
Put it up.
สวัสดีค่ะ มีอ๋อเมื่อกี้ซื้อโอ้
More.
yeah
Stuff it.
โอ้ดูนูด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 ูนี่
Oh.
ของจริงใช่ไหมฮะของปลอม
ข้างบนเป็นตุ๊กตาค่ะ ข้างล่างเป็นตัวจริง
อ๋อข้างล่างเป็นตัวจริงอีกัวน่า
ระวังสมุนไพร
ได้มาแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะ โคกสง่าหมู่6ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เนื้อที่ตั้ง24ไร่เลยนะคะเนี่ย แพนิคกันนะ
No, he's exercising.
Yeah.
Of some sort.
Frog or
I didn't.
dingo.
I don't think dingo. They don't have dingoes here, I don't think.
ไม่ใช่ดิงโก้นะคะแต่น่าจะเป็น
Well, what does it say in Thai down there?
danger
Oh.
อันตรายนะคะฝรั่งอ่านไม่ออกก็ถามว่ามันแปลว่าอะไร ก็เลยบอก danger เมื่อสักครู่นี้มาจากฝั่งโน้นนะคะ
Dingoes Australia.
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็นี่มีศาลปู่ตาด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะศาลเจ้าปู่ตา ลูกมาเยี่ยมมาเยียนขออนุญาตกราบตรงนี้นะคะสาธุสาธุสาธุ
Yep.
สวัสดีค่ะ Peter be careful. Danger, they say danger too. Yeah. โหอันนี้หลายตัวมากเลยพี่นั้นไม่กล้าเข้าใกล้นะคะแค่ไม่พอเกิดเขาพุ่งขึ้นมาพ่นน้ำลายใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัว
I should imagine it would be.
โหตัวลายพ้อยเลยค่ะทุกคน โหตัวใหญ่มากนี่ถ้าเจอนะวิ่งตับแลบเลยนะคะเนี่ย ถ้าเจอข้างนอกนะ ถ้าเจอในนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นี่อีกก็ห้ามให้อาหารห้ามเอานิ้วแหย่ อันตราย dangerous โหไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะ
Lots of snakes.
เนี่ยปีเตอร์นี่
Huh? Lots of snakes.
Yeah.
พาฝรั่งมาเที่ยวนะคะ มีแต่งูก็เป็นหมู่บ้านงูก็ต้องมีแต่งูเนาะ สัตว์ป่าจะคงอยู่ เมื่อทุกผู้ไม่ไล่ล่ามัน หูในป่านี้ ใครจะกล้าเข้าไปอ่ะ ด้านหลังมีนักท่องเที่ยวเพียบ
Have the snow.
โอ้ bigger than another this one โอ้มันตัวใหญ่มาก Dangerous โห ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะไอตัวนี้
ใกล้ๆครับ
อย่าไปใกล้หลายเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์นะคะ นี่ก็มานี่ก็มาทางเวทีที่ เราไปดูไปชม มีการแสดงให้ชมนะคะ เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ส่วนด้านซ้าย ด้านขวามือเนี่ย ก็มีรถนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ดูถ้าเกิดว่ามีหงอนก็เป็นพญานาคไปเลยอะค่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก เอาละค่ะ ทุกคนคะ Come on here, turn right. You want water? It's water over there.
Oh, wasn't it?
Come water. They have.
You need that bowl of water
Yep. ใส่น้ำแข็งนะคะ Peter, what you want?
200 meters, turn right.
เราก็มาตาม GPS นั่นแหละค่ะ แต่บางทีคนบางคนไม่เชื่อ GPS เพราะว่าเขากลัวว่า GPS จะพาเขาหลง เขาก็เลยหลงจริงๆค่ะทุกคน
Can't rely on wife for directions.
<laughs> ประกอบกับเมียพาไปด้วยนะคะเขาบอกเขาจะไม่เชื่อเมียอีกแล้วเนี่ย
Turn right.
<laughs> Turn right. <laughs>